น้ำตาลสะสมลดลง
อ่าน้ำตาล
น้ำหนักก็ลดลง
กินอิ่มอยู่ท้องมากขึ้น
มันอิ่มอยู่ท้องมากขึ้นฝ้ามันก็จางลงนะ กินแล้วหน้าตามันใสเด้ง
โอเคแม่หลังจากทานอาหารเสริมสองตัวเนี้ยแล้วเนี่ยอันนี้เข้าเดือนที่ห้าแล้วใช่ไหมครับไหนลองเล่าหน่อยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างมี
หมอบอกว่าจากน้ำตาล เก้าสิบเก้า
อืม
ลดมาเหลือ แปดสิบหก
แล้วน้ำตาลสะสมล่ะ
แปดสิบหก หกจุดหก
อืม อืม
ก็เหลือ ห้าจุดห้า ความดันจาก หนึ่งร้อยสามสิบหก เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ
ความดันก็ดีขึ้นเนาะ
ความค่าตับค่าไตปกติ
แล้วตัวพี่โนติก้าล่ะแม่ที่กินมาเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
กินแล้วหน้าตามันใสเด้งดูดี เวลาไปไหนมาไหนเพื่อนๆก็จะทักว่าเออหมูนี้หน้าตาดีนะ
คือคุณแม่กินวันละสองเม็ดเนาะต่อสูตรเนาะ
กินวันละสองเม็ด
ก็คือแบ่งเป็นเช้าอย่างละเม็ดเย็นอย่างละเม็ด
ใช่ แล้วก็ลดยาของหมอลง
อืม
ยาที่เคยกินอยู่ประจำก็ลดลง
ที่ชัดๆเลยคือน้ำตาลสะสมลดลง
น้ำตาลสะสมลดลง
อ่าน้ำตาล
น้ำหนักก็ลดลงเพราะว่ามันไม่ค่อยหิว
กินอิ่มอยู่ท้องมากขึ้น
มันอิ่มอยู่ท้องมากขึ้น
ล่ะฝ้าเป็นยังไงบ้าง
ฝ้ามันก็จางลงนะ หน้าใสขึ้น
อืม
ไปทำบุญที่วัดเขาก็บอกว่าเปรี้ยวหน้าตาดีขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
เดี๋ยวนี้
คือแต่ก่อนฝ้ามันจะปื้นเป็นปื้นๆหนาๆเลยเนาะทาแป้งยังไงก็ไม่อยู่เนี่ยวันเนี้ยวันนี้ทาแป้งนิดเดียวเห็นไหมฝ้าแทบจะหายหมดเลยมันแบบว่ามันจางลงเยอะจริงมันไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฝ้าไม่มีทางหายแต่ว่าเราทำให้มันจางลงได้ผิวพรรณก็รู้สึกว่ามันดูเปล่งปลั่งขึ้นเนาะดูชุ่มชุ่มชื้นขึ้น
ปื้นเออเออมันจะเป็น ดูมันชุ่มชื้นขึ้น
ใช่เนี่ยพี่โนริก้าโดยตรงเลยนะครับ